เอาละครับทุกคนก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับแล้วก็ <coughs> ตอนจากคลิปที่แล้ว <coughs> เสลดมันลงคอเป็นเฮียอะไรไม่รู้นะฮะ ก็นะครับในคลิปนี้ผมเราก็จะมาทำการเอ่อ เหนื่อย ผมก็จะมาทำการเอ่อรีวิวเจ้าเอ่อ อ่า เอ้ยแม่งเป็นเฮียอะไรวันนี้ผมติดขัดมากเลย อ่า curse คู่นะครับ curse คู่แล้วก็อ่า mastery ตันนะซึ่งเอ่อไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับอัพอัพดาบอยู่นะแต่ว่าไม่ได้เปิดฮาคิไม่ได้อะไรเลยมาเริ่มจาก skill เออมาเริ่มจากทีธรรมดา สองพันสาม สี่พัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน มันไม่ได้บวกขึ้นอย่างนั้นเดี๋ยวมันต้องตีครั้งหนึ่งแล้วก็หยุดให้แถบ damage หาย สองพันสาม สองพันสาม สองพันสามทำไมสองพันสามหนึ่งสองสาม หนึ่ง สองสามสี่ อ๋อ damage เท่ากันหมดเลยปะ หนึ่งสองสาม สี่อันนี้สองพันสี่ครับอ่ะ ก็จะติดที่สองพันสามกับสองพันสี่โอเคต่อมาท่าแรกครับผม Revolving Ravager นะน่าจะตายเลยนะฮะดูทรงไป เป็นการหมุนๆครับ damage แรงละ damage แรงก็ปาไปปึ้ง สี่พันหก ไม่ตายนะฮะ แต่ถ้าเครื่องมาคิดใส่ accessory ตายแน่นอนครับอย่าเอาอะไรมาเหลือเลย อ่ะดูใหม่ดูใหม่เดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวไม่เชื่อเอ้ยเชื่อเผื่อตีโอ้ Revolving Ravager ชาร์จแล้วก็ปล่อยไป สี่พันหก เท่าเดิมเลยไม่มีที่อะไรเพิ่มขึ้น ต่อมาผม Slaying of God Liat อันนี้ไม่รู้ว่าถ้ายิ่งชาร์จมันจะยิ่งไกลอยู่หรือเปล่านะแต่เห็นคนเขาชาร์จกันก็ชาร์จด้วยแล้วกัน แล้วก็ปั๊บ ฮะ คือถ้าท่าที่สองเบากว่าท่าที่หนึ่ง หรือว่าท่าที่หนึ่งเขาใช้กันอย่างนี้วะเนี่ยหรือว่าเขาใช้กันอย่างนี้ มันก็เลยเบาเขาไม่ได้ชาร์จ ท่าที่สองก็เลยแรงกว่า